สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมไทยกันนะคะ ชื่อว่าขนมวุ้น ตอนนี้เราใส่น้ำแล้วก็ผงวุ้นลงไปแล้ว เราจะมาคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อน พอใส่ผงวุ้นลงไปแล้วเราจะคนให้ผงวุ้นเริ่มละลายก่อนแล้วค่อยเคี่ยวไฟนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็คือคนผงวุ้นไปนานแล้วเราก็เลยตั้งไฟค่ะ เคี่ยวกับไฟไปก่อนนะ เคี่ยวไปสักระยะหนึ่งแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลกันนะคะ ตอนนี้เราใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปประมาณหนึ่งถ้วยตวง ชอบหวานมากหวานน้อยก็ลดไปตามอัตราส่วนนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ คนไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ ตอนนี้วุ้นของเราจะได้ที่แล้วนะคะ เริ่มเข้มข้นขึ้นมาแล้ว นี่จะเหนียวเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะไปกรองอีกรอบค่ะ แล้วก็รอให้เย็นแล้วก็จะไปใส่พิมพ์กัน
ไม่ต้องดู
นี่ พิมพ์ลายดอกไม้ใส่เฉาก๊วยไว้ด้วยหอมๆ เราจะเอาน้ำวุ้นมาใส่ตรงนี้นะคะ
สวยๆ ค่ะ
นี่ตอนนี้ใส่ตักเข้าใส่พิมพ์แล้วนะคะ เราเอาไปแช่เย็นกันก่อน นี่ตอนนี้วุ้นของเราเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เราออกจากตู้เย็นมาละ เราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะ นี่ ยังไงนะ นี่แกะออกมาแล้วอาชิบิแกะ โอ้โหเสียงผู้เชี่ยวชาญเลย สวยมาก นี่มีสีดอกสีชมพูเดี๋ยวนะขอดูใกล้ๆหน่อยนะ นี่ค่ะ วุ้นของเรามีสีชมพูจากน้ำเฮบรอย แล้วก็ สีขาว ลองไปทำกันดูนะคะ เป็นเมนู เย็นๆคลายร้อนกันได้โอ้โหชิมบีแกะ โอ้โห เด้งเลย อือหือ อืม อืม สัมภาษณ์ก่อน